Shopee เนี่ยพี่เริ่มต้นหลังจากที่พี่ทำ Lazada ได้ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะคะ เงินเดือนแรกคอมมิชชั่นเดือนแรกของ Shopee พี่เนี่ยได้เดือนได้ตอนเดือนตุลานะคะ ระบบแจ้งว่าข้อมูลในระบบไม่ตรงนะคะ ให้เราแก้สิ้นเดือนพฤศจิกาครบกำหนดนะคะ ครบกำหนดต้นเดือนธันวาได้เงินแล้ว ในขณะที่ในขณะที่ Lazada นะคะ หลังจากที่ ผ่านขั้นต่ำใช้เวลา สี่สิบห้า วันแล้วในการตรวจสอบข้อมูลนะคะ แล้วก็แก้ไขข้อมูลอีก หนึ่ง เดือนนะคะ หลังจากแก้ไขข้อมูลแล้วแบงค์ transfer อีก หนึ่ง เดือน จนกระทั่งเข้าเดือนที่ ห้า แบงค์ยังไม่ transfer ทางเจ้าหน้าที่ตอบกลับมา ค้นพบว่าข้อมูลเลขเสียภาษีของคุณกับข้อมูลที่คุณให้ไม่ตรงกัน แล้วมึงจะแอปพูฟทำเพื่อ วันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์การเป็นนายหน้าของ Lazada และ Shopee สองช่องทางนี้เป็นคู่แข่งกันที่ฉันรู้สึกว่าเขาห้ำหั่นกันสุดฤทธิ์แล้วทั้งสองก็เปิดช่องทางให้กับเราหารายได้นะคะ ด้วยการมาเป็น Affiliate Affiliate ก็คือการเป็นนายหน้าให้กับการขายของเขา จริงๆแล้วเบสิกเลยฉันเนี่ยชอบ ชอบช้อปปิ้งผ่าน Lazada มาก แล้ว Lazada เป็นช่องทางแรกที่เราเลือก นะคะ เลือกในการร่วมโปรแกรม Affiliate เพราะหนึ่งคือเราใช้อยู่ทุกวันเราใช้อยู่ประจำนะคะ สองคือ เรารู้สึกว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะชอบซื้อของผ่าน Lazada นะคะ จนวันนี้เดี๋ยวเราจะมา ตีแผ่นะคะว่าสองช่องทางนี้ข้อดีข้อเสียของเขาเป็นยังไง เปรียบเทียบให้ดูแบบชัดๆเลยว่าฝั่งนี้คือ Lazada ฝั่งนี้คือ Shopee มาดีเบตกันเลยว่า อันไหนดี วันนี้ฉันจะบอกเธอทั้งหมดจากประสบการณ์ของฉัน ซึ่ง ฉันไม่รู้ว่าใครมีประสบการณ์เดียวกันหรือเปล่า แต่จากที่ฉันไปส่อง อ่า Facebook ของเขาที่เป็น Facebook ของคนทำ Affiliate ด้วยกันทั้งหมดนั้นน่ะ ทุกคนหลายคนมีประสบการณ์คล้ายๆฉันหมดเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ฉันจะมาบอกพวกเธอว่าเราจะไม่เราจะไม่มาขายฝันนะคะ ทุกคนว่าคุณหางานหาเงินหารายได้ผ่านช่องทางนี้แล้วคุณได้เงินเลย วันนี้ฉันจะไม่มาขายฝัน มันมีช่องทางที่ทำได้จริง และมีช่องทางที่ ต้องใช้ความพยายามมากๆในการทำ อ่าเริ่มเลยนะคะ เริ่มต้นที่การสมัครนะคะ การสมัครเข้าโปรแกรม Affiliate ระหว่าง Lazada กับ Shopee Lazada Shopee นะคะ Lazada Shopee เปรียบเทียบกัน การสมัครอันไหนง่ายกว่ากัน อันไหนยากกว่ากัน เอาจากประสบการณ์ของพี่นะคะ การสมัครสำหรับพี่ยากที่สุดคือ Shopee ทั้งสองกรอกข้อมูลเหมือนกัน แต่ใช้ระยะเวลาในการ approve ให้เข้าร่วมโครงการ Affiliate ต่างกัน Lazada approve เลยภายใน หนึ่งถึงสอง วัน ส่วน Shopee ใช้เวลาอยู่ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ ไม่ได้ใช้เวลารวดเร็วอย่างอย่างที่ โฆษณา อันนี้สำหรับตัวพี่นะคะ คนอื่นอาจจะเป็นเร็ว พี่ว่ามันอยู่ที่ระบบเขาตรวจสอบของใครก่อน อ่ะ เราก็ออกตัวให้ก่อนแล้วกันเนาะ เสร็จ วิธีการขายและคอมมิชชั่นนะคะ วิธีการขายและคอมมิชชั่นก็คือ Lazada เนี่ย ก็จะมีคอนเซปต์เดียวกันกับ Shopee คือเขาจะมีถ้าใครก็ตามเนี่ย คลิกลิงก์ที่คุณแชร์ในโปรแกรมของ Affiliate แล้ว คนคลิกผ่านลิงก์นั้นไปยัง Product ตัวอื่นๆ เราก็ยังได้คอมมิชชั่น Shopee กับ Lazada ให้เหมือนกัน Offer ข้อเสนอเดียวกันนะคะ แต่สิ่งที่ Shopee มีก็คือ Extra Commission ที่เขามี choice นะคะ เป็นตัวเลือกว่าถ้า คุณอยากได้คอมมิชชั่นสูง มันจะมีหน้าต่างหนึ่งนะคะ ให้เราไปกดคลิก Product เหล่านั้นแหละที่ มีค่าคอมมิชชั่นสูง ให้ค่าคอมสูง มันจะมี Basic Product ที่เรามีอยู่แล้ว ที่เราอยากเอาไปขาย บางตัวเนี่ยจะให้ค่าคอมสูง บางตัวจะไม่ได้เข้าร่วม ไม่ได้ไม่ได้เข้าร่วมโครงการ Extra Commission ก็คือ Commission ก็จะเป็นปกติ ตาม rate ของเขา แต่มันจะมี Product บางตัวที่อยู่ใน Extra Commission ที่เราสามารถเอาไปแปะลิงก์ขายแล้วได้ค่าคอมที่สูงกว่าปกติกว่า ของ Lazada อีกนะคะแล้วค่าคอมมิชชั่นของ Product แต่ละ Product แตกต่างกันไหมระหว่าง Shopee กับ Lazada มันจะมี Product บางตัวที่ Shopee สูงกว่าและ Lazada ต่ำกว่านะคะอาจจะต่ำกว่ากันไม่เยอะ range ไม่เยอะนะคะอยู่ที่สตังค์ไปถึงบาทนะคะ range ในการในค่าคอมมิชชั่นที่ต่างกัน ทีนี้ rate ขั้นต่ำของการจ่ายคอมมิชชั่นล่ะ ต่างกันไหม Lazada และ Shopee ให้เงื่อนไขเดียวกันคือขั้นต่ำที่คุณจะได้รับการ approve ให้ transfer เงินไปที่ Bank Account ของคุณก็คือ ห้าร้อย บาท ทั้งคู่นะคะ ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำรายได้แต่ยังไม่ถึงเกณฑ์ค่าคอมมิชชั่น ทางระบบจะยังไม่ทำการโอนเงินใด ๆ ให้คุณทั้งสองช่องทางทั้ง Lazada และ Shopee นะคะ อันนี้คือข้อเปรียบเทียบนะคะ เสร็จ เมื่อรายได้ของคุณครบ ห้าร้อย บาทครบขั้นต่ำแล้วสิ่งใดจะเกิดขึ้นนะคะ ฝั่ง Lazada ข้อมูลทั้งหมดที่คุณอัพขึ้นไปทั้งบัตรประชาชนรายละเอียดที่อยู่ รวมไปถึง book bank รวมไปถึง ข้อมูลการ เสียภาษี เมื่อผ่านเกณฑ์ ห้าร้อย บาท Lazada จะทำการตรวจสอบข้อมูล status ของคุณก็เลยกลายเป็นรีวิว นะคะยังไม่ approve เพราะฉะนั้นคุณต้องรออีก สี่สิบห้า วันนับจากเงินค่าคอมของคุณ ถึงขั้นต่ำในการ approve ของเขานะคะเราก็จะต้องรอไปอีก สี่สิบห้า วันให้ระบบตรวจสอบข้อมูล บางคนก็จะตรวจสอบเร็ว บางคนก็จะตรวจสอบช้านะคะอันนี้คือค้างไว้ก่อน ส่วน Shopee นะคะ ทันทีที่คุณมีค่าคอมมิชชั่นต่อให้ระบบยังไม่ ยังไม่ถึงขั้นต่ำของเขา แต่สิ่งที่เขาทำคือเขาตรวจสอบข้อมูลของคุณ ไปพร้อมๆกันนะคะไปพร้อมๆกัน อันนี้รอให้รอให้ถึงขั้นต่ำก่อนถึงตรวจสอบข้อมูล อันนี้คือตรวจสอบข้อมูลไปพร้อมๆกันนะคะพอตรวจสอบข้อมูลถึงถึงการตัดรอบปุ๊บ รายได้ของคุณสมมติว่ารอบเดือนแรกของพี่เนี่ยค่าคอมมิชชั่นพี่อยู่ สามร้อย บาท ยังไม่ถึงขั้นต่ำแต่ทาง Shopee ตรวจสอบข้อมูลให้แล้ว การสื่อสารระหว่าง Shopee กับ Lazada Shopee ทันทีที่ค้นพบว่าข้อมูลในระบบของเราไม่ถูกต้อง Shopee ทำการติดต่อสื่อสารกับคนที่ทำ Affiliate กับเขาทันที ด้วยการส่งเมลกลับมา รวมทั้งมีการตั้งเตือนอยู่ในแอปด้วยว่าข้อมูลของคุณมีจุดไหนที่ไม่ถูกต้องและให้คุณทำอะไรต่อ มีการสื่อสารที่ชัดเจนมากนะคะ ส่วน Lazada Under Review ผ่านไป สี่สิบห้า วันก็ยังงงงวยว่า ตกลงกูอยู่ในสถานการณ์ไหนนะคะก็คือยังอยู่ใน under review อยู่นะคะในส่วนประสบการณ์ของพี่เนี่ย พี่ใช้ระยะเวลา under review อยู่ สอง เดือนนะคะ สี่สิบห้า วัน เอ้ย ที่เขาบอกว่าอย่างต่ำ สี่สิบห้า วันของพี่ใช้เวลา หกสิบ วันยังไม่ทำการ approve ใดๆทั้งนั้น จนกระทั่งเข้าเดือนที่ สาม ที่พี่เริ่มทำการติดต่อสื่อสารกับทาง Lazada Affiliate Helper นะคะคนช่วยคนหลังบ้านของโปรแกรม Affiliate ซึ่งถามว่าไอ้ต่างๆ นานาที่เขาค้นพบว่า ทำไมเราถึงยังอยู่ใน under review นั้นน่ะเขาไม่มีการสื่อสารใดๆกับเรานะคะเขาไม่มีการติดต่อเราว่าข้อมูลของคุณเป็นอะไร เขาขึ้นแค่status ว่ามัน under review นะคะ เมื่อทำการติดต่อสอบถามไปทางระบบ ระบบก็จะส่งข้อความอัตโนมัติมา โดยที่เรายังไม่ได้คุยกับคนเลยนะคะก็ยังไม่ได้คุยกับคน ผ่านไปประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ ระบบถึงบอกว่าข้อมูลของคุณมันไม่ตรงกันกับมันมีอะไรไม่ตรงบ้างนะคะ ให้คุณไปแก้ข้อมูลในระบบ อ่ะ อันนี้คือเข้าเดือนที่ สาม แล้วนะคะ ซึ่งล่วงเลยมาจนจะจบเดือนที่ สาม แล้ว ถึงรู้ว่าปัญหาที่แท้จริงของการ approve ของเขาคืออะไร ท้ายที่สุดเดือนที่ สาม หลังจากที่ได้ค่าคอมมิชชั่น ซึ่งค่าคอมมิชชั่นฉันก็ไล่ up ขึ้นไปเรื่อยๆ ฉันถึงผ่านการพิจารณาขึ้น status ว่า approve อ่ะ ขึ้น status แล้วนะละผ่านหลังจาก หลังจากได้คอมมิชชั่นเดือนแรก ผ่านขั้นต่ำใช้เวลา สี่สิบห้า ใช้เวลา สี่สิบห้า วันในการพิจารณา ซึ่งฉันใช้ สอง เดือน แล้วตามด้วย หนึ่ง เดือนในการตรวจสอบข้อมูล แก้ไขข้อมูล หนึ่ง เดือนนะ เป็น สาม เดือนแล้วนะ Lazada Shopee หลังจากที่แก้ไขข้อมูลให้ตรงตามที่ Shopee ต้องการแล้ว รอรอบบิลถัดไปที่ค่าคอมมิชชั่นของเราถึงกำหนด ขั้นต่ำของเขาแล้ว สิ้นเดือนปุ๊บ เงินเข้าบัญชีปั๊บ นี่คือข้อแตกต่างระหว่าง Shopee และ Lazada Shopee เนี่ยพี่เริ่มต้นหลังจากที่พี่ทำ Lazada ได้ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะคะ เงินเดือนแรกคอมมิชชั่นเดือนแรกของ Shopee พี่เนี่ยได้เดือนได้ตอนเดือนตุลานะคะ ระบบแจ้งว่าข้อมูลในระบบไม่ตรงนะคะ ให้เราแก้สิ้นเดือนพฤศจิกาครบกำหนดนะคะ ครบกำหนดต้นเดือนธันวาได้เงินแล้ว ในขณะที่ในขณะที่ Lazada นะคะ หลังจากที่ผ่านขั้นต่ำที่เกริ่นไปข้างต้นว่าผ่านขั้นต่ำแล้วใช้เวลา สี่สิบห้า วันแล้วในการตรวจสอบข้อมูลนะคะ แล้วก็แก้ไขข้อมูลอีก หนึ่ง เดือนนะคะ หลังจากแก้ไขข้อมูลแล้ว Bank Transfer อีก หนึ่ง เดือน พออยู่ในระหว่าง Bank Transfer เนี่ยเขาบอกว่าเป็น Bank Transfer Processing นะคะ ซึ่งในระบบมันขึ้นอย่างนั้น เราก็รอไป เพราะเราเข้าใจว่าเดี๋ยวพอจังหวะหมด processing ของแบงก์มันก็จะเข้า ก็รอไปอีก หนึ่ง เดือนแปลว่า สี่ เดือนแล้วคะในการรอ จนกระทั่งเข้าเดือนที่ ห้า แบงก์ยังไม่ transfer คือใช้ระยะเวลาในการ transfer นานมาก ฉันก็เลยส่งอีเมลไปหาทาง support ว่าจะต้องใช้เวลาในการ bank transfer นานแค่ไหนคะ เพราะผ่านมา หนึ่ง เดือนแล้วเงินยังไม่เข้าบัญชีเลยค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ตอบกลับมาหลังจากนั้นประมาณหนึ่งอัตราหนึ่งสัปดาห์ว่า ค้นพบว่าข้อมูลเลขเสียภาษีของคุณกับข้อมูลที่คุณให้ไม่ตรงกัน ไม่ตรงกัน แล้วมึงจะ approve ทำเพื่อ คือในระบบหลังบ้านอ่ะเขาขึ้น status หมดแล้วว่ามัน approve แปลว่าถ้า approve คือข้อมูลทุกอย่างมันตรงกันหมด มันถึงได้ approve แต่นี่คือระบบทุกอย่าง approve แต่ข้อข้อความที่ตอบกลับมาคือเหตุผลที่เงินยังไม่เข้าบัญชี เพราะข้อมูลของภาษีคุณกับข้อมูลที่คุณกรอกมันไม่ตรงกัน ถ้าอย่างนั้นแปลว่ามันก็ต้องไม่ approve ดินึกออกไหม แต่นั่นแหละก็ก็เลยทำให้โอเค แล้วเขาก็เลยบอกว่า อันนี้คือเหตุเกิดขึ้นเมื่อตอนปลายพฤศจิตอนกลางพฤศจิกานะคะ ทางระบบก็เลยว่าข้อมูลของคุณไม่ตรงข้อมูลเรื่องภาษีของคุณไม่ตรงเราทำการแก้ให้แล้ว แล้วเงินจะทำการ transfer เข้าบัญชีคุณ หลังตัดรอบ ยี่สิบสอง พฤศจิกา ซึ่งแปลว่าเงินก็น่าจะเข้าประมาณเดือนธันวา จนณขณะนี้เดือนธันวา เงินยังไม่เข้านะคะเงินยังไม่เข้า ความยากง่ายความเป็นไปได้ของการทำ affiliate ช่องทางไหนที่ทำแล้วได้ผลสุด work สุด Shopee สำหรับพี่นะคะ Shopee เพราะ Shopee จะมีความง่ายกว่า Shopee จะมีความชัดเจนกว่า Shopee จะมีระบบหลังบ้านที่ค่อนข้างที่จะ clear cut ให้เรามากกว่า แล้วที่สำคัญณขณะนี้การต่อสู้ของ Shopee ที่ขับเคลื่อนแข่งกันกับ Lazada เนี่ย Shopee น่าจะกำลังนำนะ เพราะว่าตอนนี้ Shopee เขามีความเขามีการวางแผนที่จะต่อสู้กับ TikTok นะคะ คู่ต่อสู้เขาไม่ใช่ Lazada แล้ว คู่ต่อสู้เขาคือ TikTok เพราะฉะนั้น Shopee จะทำทุกวิถีทางที่สามารถมาต่อสู้กับ TikTok ได้ นั่นคือเป็นเหตุและผลว่าเมื่อคู่แข่งเขามองหา เมื่อเขามองว่าคู่แข่งเขาเปลี่ยนเนี่ย แปลว่าทิศทางการตลาดของเขาก็น่าจะเปลี่ยน ซึ่งมันก็จะเป็นโอกาสของคนที่หาเงินจับเสือมือเปล่าอย่างเรา ที่จะมาทำ affiliate กับเขา นะนี่แหละก็เป็นจากประสบการณ์นะที่เอามาดีเบตให้เลยว่าระหว่าง Shopee กับ Lazada ถ้าเกิดว่าคุณกำลังจะหาเงินแบบที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย ไปช่องทางไหนดีที่สุดวันนี้พี่มีคำตอบให้แล้วนะคะ สำหรับบางคนมีประสบการณ์ Lazada ที่ต่างออกไปนะคะใครที่มีประสบการณ์ Lazada ที่ต่างออกไป แวะมาคอมเมนต์ให้เพื่อนๆเขาได้พิจารณาด้วยนะคะ แต่ว่านี่คือเป็นประสบการณ์ของพี่ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาโอกาสในการหารายได้แบบที่เราไม่ต้องลงทุนเอามาฝากกันค่ะ